สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนาวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับวันนี้จะพา ทุกท่านมาแนะนำเกมที่น่าเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ถึงคิวของเกมอะไรไปรับชมกันครับ แล้วแล้วก็มาถึงเกมนี้เลยนะฮะชื่อจะยาวนิดนึง Roman Rumble in Las Vegas Asterix and Obelix xxl ทู นะครับโอ้ชื่อยาวมากเลยนะครับเกมนี้ มีหลายภาคนะเกมนี้แต่ผมจะเอาภาคสองมา รีวิวนะ เปิดเข้ามา ก็จะมี หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะให้กดปุ่มนะครับ A button นะครับก็ จะมีหัวข้อให้เราได้เลือกทั้งหมดสี่หัวข้อนะครับหัวข้อแรกก็จะเป็น continue new game option แล้ว credit นะครับเราเข้าไปดูที่ credit กันก่อนก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า ชื่อของ ผู้ผลิตผู้พัฒนา ต่างๆนะครับประมาณนี้ มาดูกัน หัวข้อที่สองหัวข้อที่สามดีกว่า option จะมี แอล อาร์ นะให้เราได้กด Control กับ Audio นะครับก็จะเป็นการปรับเสียง อืม อ่ะลองปรับให้เต็มให้หมดเลยนะฮะ Subtitle Video Display จะเปิดหรือเปล่าเปิดนะฮะภาษานะครับ อืม ไม่มีภาษาไทยนะฮะ มาดูกันที่ ตรงนี้บ้างนะครับ ก็จะมีบอกเราว่าปุ่มไหนต่อสู้ปุ่มไหน เปลี่ยนฮีโร่ ปุ่มไหนหยุดปุ่มไหนเตะปุ่มไหนกระโดดปุ่มไหนต่อยนะครับปุ่มไหนเดินนะฮะแล้วก็มีแบบเปิด โหมดสั่นด้วยกด Y นะแต่ว่า Switch Lite มันไม่มีระบบสั่นแต่ว่าจอยของเรามีนะฮะ New Game ก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับ Continue ก็จะเป็นการเล่นต่อนะเดี๋ยวผมเข้าไปที่ Continue แล้วกันนะครับ เล่นไปไม่ได้มากนะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกม ให้อารมณ์คล้ายๆกับ Mario Odyssey อะไรประมาณนั้น ตัวเกมในการมุมมองในการเล่นนะประมาณนั้นแต่ ลูกเล่นอาจจะ สู้ Mario Odyssey ไม่ได้นะครับ
Ghouls behind this door lies the heart of Las Vacant. But to enter, you will need to find a way to open this door, which is locked by an ultra You see the four torches, but it's a bit strange.
เราสามารถกด skip ได้โดยการกด Y นะฮะ
It is said, then how do we reach each of the torches, bash the torch a bit, and I'll and I'll wait for you there.
จะมีหัวใจให้เรามานะฮะ เราจะเล่นได้เป็นสองคน เฮ้ย มีลูกหมาด้วยเหรอ อืม เปลี่ยน กดปุ่ม R นะฮะ จะการเป็นการเปลี่ยนตัวละครนะครับ ตัวละครเราจะมีสองตัวนะฮะ มีเจ้าตัวเล็กเนี่ย อืม เตะกล่อง ทำลายกล่องได้นะฮะ กระโดด เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวเพื่อนดูบ้าง ทำลายกล่อง ก็จะเป็นยุค สมัย ย้อนยุคหน่อยนะเกมนี้ แต่ตัวละครก็น่ารักอยู่นะ เดี๋ยวเราจะลองไปทางนี้ โอ้ยล่วง ให้เก็บไอ้พวกมงกุฎนะครับ พวกหน้ากาก พวกหมวกดิ โอ้ย กระโดดไม่ถึง เดี๋ยวขอทำลายของก่อน น่าจะไปทางนี้นะ เพราะทางนู้นมันย้อน อืม
Ow! Didn't even hurt. Ooh. No, because now's the look at this. If you ah.
กด Y ก็จะสคิปไปเรื่อยๆนะฮะ ได้สู้กันแล้ว โอ้ย Enter Fury Mode สามารถต่อสู้แล้วก็กดสลับตัวไปได้เรื่อยๆนะฮะ มันจะมีท่าคอมโบกันอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่ากดอะไรนะ เดี๋ยวลองไปดูที่ option ก่อนนะครับ skill มีบอกนะฮะ นี่ แต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน มี อ๋อ นี่จะเป็นชุด สามารถเปลี่ยนชุดได้ใช่ไหม อ่ะ ก็จะมีหัวข้อย่อยอีกนะฮะ ถ้าเรากดปุ่ม stop มานะฮะ ก็จะมีหัวข้อแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเล่นต่อนะฮะ หลังจาก stop ไปก็จะเป็น option option ตรงนี้จะ เดี๋ยวนะปุ๊บ อ๋อ น่าจะกดตรงนี้เป็นเกี่ยวกับ combo นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก achievement หรือเปล่า นะ ให้เราสะสมกันนะครับ โปสการ์ดอะไรประมาณนี้ figure skill จะมีบอกนะฮะ เราสามารถใส่ skill ไปได้ เขาจะบอกว่าเรากดอันไหนบ้างนะฮะพอเตะแล้วตัวละครจะมึนนะฮะเกมนี้ลดราคาบ่อยนะฮะ ผมซื้อไว้นานแล้วเกมนี้ไม่ได้หยิบมาเล่น รอเอามารีวิวนะฮะ
You will return
ตรงนี้มีรางวัลให้ด้วย
show by pressing the switch button.
อืม โอ้ ได้น้ำยาเพิ่มพลังใช่ไหมตายเลยนะฮะ หัวใจก็จะมีเท่าที่ให้มานะครับ เกมก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วนตรงนี้ เราสามารถหยอดเหรียญ นะครับ เพิ่มพลังได้นะครับ จะมีตู้สล็อตอยู่นะครับ ตู้กาชาเปิดกาชาปอง เป็นนักรบยุคกรีกยุคโรมันนะครับ เกมนี้ เกมนี้ไม่ใช่ Open World นะฮะ ประตูเปิดแล้ว ตัวละครก็จะมี รูปหน้าตาน่ารักหน่อยนะครับ โบนัสทิป นี่จะเป็นท่า ใช่ไหม พวกทหารมันเยอะเหลือเกิน จะมีตัวที่ให้ รางวัลด้วยนะฮะ ชนะก็จะปลดล็อกทางออกนะฮะ อาจจะมี ของรางวัล
I think the Romans here fly much better,
เราต้องรีบเก็บนะ พวก
don't you, Asterix?
หมวกนี้สามารถไปเปิด
Must have a more aerodynamic armor.
กาชาปองกาชาได้
Oh, it's kind of you to do that for us.
อืม เพิ่มพลังชีวิต
One light up, one, and a very long long me.
กดเปิดไฟ จะมีตัวคอยบอกตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับเกม นี้นะ ถ้าใครชื่นชอบก็ลองหามาเล่นดูนะฮะ ลดราคาก็บ่อยอยู่นะเกมนี้ ลงไปในน้ำสไลด์ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับเกมนี้ ฉากก็จะมีเดินไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่มีแค่ในนี้นะฮะ มีด้านนอกด้วยนะครับ เราต้องทำภารกิจให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราก็จะสามารถ ไปในหลายๆฉากได้นะครับ โอ้ย มีทหารมา เอ้า กระโดดไปถึง อืม จะมีตัวละครบอกเรื่อยๆเลยใช่ไหมเนี่ย
Talking to Asterix. I don't know, Obelix. This character is worrying me more and more.
มีให้เราได้แก้ปริศนาด้วยใช่ไหม เกมนี้ เข้ามาในช่องแคบๆ เจ้าตัวอ้วนเข้าไปช่องแคบไม่ได้ใช่ไหมเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ต้องใช้ตัวเล็ก อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะอ่ะว่าต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง สิบหก Click Channel ด้วยนะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรขอให้มีความสุขในการเล่นเกม ไปแล้วครับสวัสดีครับ